มาอุบลนะครับ อย่าลืมครับร้านจอนนี่แซบ B5 นี่ไส้บีแท้โลละ700ครับ เมนูอยู่นี่มีประมาณ 7,000 กว่าเมนู สวัสดีครับ FC สายจ๊วดจอนนี่มือปราบอินดี้ทั่วประเทศไทย สู้สู้คน มาเด้อมือนี้บุกครัวหิวเขาวนะครับครับมือนี้ครับบ่มีอย่างหลายกินอยู่แบบง่ายๆสบายๆณร้านจอนนี่แซบครับมาอุบลราชธานีอย่าลืมมาที่นี่จอนนี่แซบ มาเบิงมาเบิง นี่ เนื้องัวกระโดนนะครับ งัวบ้านกับงัวพันธุ์รสชาติความนุ่มความหอมของเนื้อมันจะแตกต่างกันนะครับต้มแซ่บๆนะฮะน้ำใสๆต้มร้านนี้น้ำบ่เป็นไขนะครับมาดูครับนี่นะต้ม แซ่บ มารวดบ่แซ่บให้เตะครับ ผักนะครับโอ้ยผักเราเล่าแค่นี้มันก็ original แล้ว original นะใบบักตูมนะครับใบบักสมม่วงใบผักติ้วคุณนะของแท้ผักกาด ขาดบ่ได้คือบักพริกหน่วยบักพริกสวนบ้านเฮา มาอุบลนะครับอย่าลืมครับร้านจอนนี่แซบห่างจากสนามบินอุบลราชธานีเพียงแค่2 กิโลเมตรเท่านั้น ลงสนามบินล่อข้าเจ้าให้สนามบินแต่ละเวได้จะเฝ้าโดดลงกระตางในพวกสู <coughs> นะ สดน้ำต้มนะครับ หลายๆคนที่มากินร้านผมทำ บอกผมว่าไอ้จอนนี่เนื้อห่านไอ้จอนนี่คือหอมเพียคือหอมคือขมอำลำดีแท้ผมต้องบอกว่าครับ B5 นี่ไส้ B แท้โลละ700พุ่นนะครับแพงมาได้ก็ต้องซื้อเพื่อคุณภาพนะครับ งัวกระโดนพี่น้องกระดาษจะหูเนาะว่าราคามันสูงมันสิแตกต่างกับงัวหูงัวพันธุ์นะครับความกลมกล่อมมันก็แซ่บแตกต่างกันนั่นแหละครับแต่ขันจะเอามาเห็ดซอยจุเอามาเห็ดลาบดิบลาบขมมันจะเป็นข้วนเป็นงัวน้ำบานเฮางัวขี่แกนน้ำบานงัวบ้านนั่นแหละถ้าเปรียบก็เหมือนไก่พันธุ์กับไก่บ้าน ไก่บ้านมันสิหอมเนื้อมันสินุ่มหวานแซ่บไก่พันธุ์มันกินหัวไก่พันธุ์กินหัวอาหารมันก็สิได้อีกแบบหนึ่งรสชาติถามว่าแซ่บน้ำคือกันบอระหว่างไก่บ้านไก่พันธุ์แซ่บเบิด เพราะสโลแกนของทางร้านนี้ของแซ่บอยู่กับผู้มักมาเบิ่งพี่น้องวิธีการกินสำหรับพี่น้องผมที่ FC ที่มาจากต่างจังหวัดจะไม่รู้ว่านะครับกินวิธีกินลาบร้านผมจะกินให้อร่อยกินยังไงข้าวเหนียวเนี่ยครับ คนอีสานบ้านเฮาให้ฮักกันคือจังข้าวเหนียวหนึ่งไม้นะครับปั้นแกนๆนะครับดึกใส่ไปกับหัวแตกเลย <laughs> นี่มาเบิ่งนี่ เนื้อ สังเกตนะครับหลายๆคนนะครับที่มาร้านผมจะเห็นเนื้อของผมจะเป็นแผ่นบางๆนะครับกระบวนการเกิดจากการหมักตอนที่เซลล์เนื้อยังเต้นตึ๊บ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 มันจะมีระยะเวลาของเนื้อนะครับที่จะสามารถหมักได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตี 3ทีมงานผมจะต้องมาซอยเนื้อนะครับซอยเนื้อมันจะหมักทันพอหมักทันละเนื้อจะเป็นแผ่นใสๆนี่ครับ บักพริกเลย เนี่ย ต้ม มันมีแห้งไหม
น้ำตกเนื้อน้ำเด้อป๋า
มีโอกาสมากบนครับ ใบเมืองใบ ผ่านมาอุบล เมนูอยู่นี่มีประมาณ 7,000 กว่าเมนู นะครับอยากกินหยังก็กินเบิดนะครับ มีให้กินเบิดทุกแนว มีโอกาสพาเมียหน่อยมากินของอยู่นี่นะครับเด้อ หรือจะมาฉลองเอาผัวไหมก็ได้ เรามีห้องจัดเลี้ยงห้องคาราโอเกะห้องแอร์ นะ หิวที่ล่ะเห็นจอนนี่กินหิวเป็นบ่ งงอ่ะน้องมาใกล้ๆ สุดยอดเลย ลองมาบ้างพี่น้อง อุ้ย ผมอำลำ บางหน้าตาลาบผมกับสุดยอดอ่ะพี่น้องนี่ลาบอุบลของแท้บ่แท้มาเตะปากผมเลยลาบอุบลของแท้เพราะอยู่นี่อยู่อุบลครับบ่ได้อยู่เชียงใหม่ <laughs> ลาบอุบลของแท้ เด็ดยอด มีโอกาสมาอุบลครับอย่าลืมมาเด้อ จอนนี่แซ่บเขาพุ่งออกจากปากครับ <laughs> แซ่บไร ตั้งอยู่อุบลราชธานีครับ หาพิกัดหาได้ง่ายเข้า Google Map หรือจะเข้าเพจ Facebook หรือจะโทรจอง 063 330 9988 โทรมาจองตัวเด้อเบอร์นี่ มาที่โทรมาปรึกษาเรื่องมีปัญหาผัวเมียไอ้พ่อจัก เพราะกูกับพี่กันกับเมียอยู่กันเอาตัวกับบ่รอด บอกเรื่องเมียแล้วจะยืงเลย ภาวนามันจะเห็นคลิปนี้เด้อ ติดมือถือรัดมันหรอ เอาคำสุดท้าย คำนี้ ว่าไปถึงพี่น้องที่อยู่ทั่วโลกที่หากินอยู่ต่างประเทศสวีเดนออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีใต้และทั่วโลก และคำนี้ ขอฝากให้ FC ทั่วประเทศจอนนี่มือปราบให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกินแนวแดกกระแซบ นะสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโอกาสมาอุบลมาร้านจอนนี่แซบมาเบิงมาเบิง กินแล้ว กินแล้วเหงื่อออกเดี๋ยวเห็นว่ากินแล้วมันมีแห้ง มึงตอนเนื้อมึง นะขอให้ทุกท่านเห็นคลิปนี้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเป่าตายด้วยพวกสูยุ่งกูโดนๆมีโอกาสมาบนอะไรแล้วนี่ อย่าลืมมาแวะร้านจอนนี่